อยู่ในวัด11 มม.พุ่น แต่ว่าเนี่ยเอามาแค่นี้ บักมึงมีปัญหากับพ่อบ่
บ่มีครับบ่มี
มึงมีปัญหากับพ่อบ่
อย่าเด้อย่าเฮ็ด
มึงจะตายบ่
บ่ครับ ครับครับ
พ่อน่ะโทตายอยู่แล้ว ขอแค่นั้น หรือว่าโตจะตายก่อนพ่อบ่
บ่ครับบ่ครับ
พ่ออย่าเฮ็ดแนวนั้นเด้อพ่อ
ญาติโยมเขาหวาดผวากับพระรูปนี้เพราะตอนบ่ายพระไม่อยู่วัด
อืม
เดินมาถามโยมที่วัดเนี่ยมีปืนอยู่3กระบอกนะ
หืม
มีปัญหากับหลวงพ่อป่ะอยากตายไหมโอ้เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากชาวบ้านเขาถ่ายคลิปตอนพระโวยวายเอาไว้ได้ด้วยครับ
อยู่ในวัด11 มม.พุ่น แต่ว่าเนี่ยเอามาแค่นี้ บักมึงมีปัญหากับพ่อบ่
บ่มีครับบ่มี
มึงมีปัญหากับพ่อบ่
อย่าเด้อย่าเฮ็ด
มึงจะตายบ่
บ่ครับ ครับครับ
พ่อน่ะโทตายอยู่แล้ว ขอแค่นั้น หรือว่าโตจะตายก่อนพ่อบ่
บ่ครับบ่ครับ
พ่ออย่าเฮ็ดแนวนั้นเด้อพ่อ
พ่อนั้นพระนะหลวงพ่อนั้นน่ะเห็นไหมนี่สบงจีวรโผล่แบบนี้ เดินมาหาเรื่องชาวบ้าน
โอ้โฮ
พร้อมกับปืน
มึงมีปัญหากับพ่อบ่
เออ
ล่าสุดเราได้คุยกับคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนางสาวบีอายุ
ตายบ่
22 บอกว่ารู้จักกับพระทองพูนเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีแฟนเป็นหลานของพระทองพูน วันเกิดเหตุพระรูปนี้ออกมาตามหาลูกศิษย์วัดอายุ 13 ตัวเองบอกว่าไม่เห็นไม่อยู่อยู่ไหนก็ไม่รู้พระทองพูนก็เลยไม่พอใจเอาปืนออกมาขู่จะทำร้ายคนที่นั่งด้วยกันก็เลยรีบแจ้งผู้นำชุมชนแล้วก็ตำรวจครับ
แกก็ถือปืนมาค่ะแบบทำนองแบบมาโอ้อวดว่ามีปืน สองกระบอกสามกระบอกอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจบุกจับเมื่อวานนี้ เราระแวงไหมครับตอนนี้
ก็ยังมีระแวงอยู่ค่ะก็กลัวแกออกมาอย่างเงี้ยค่ะกลัวแกได้ประกันอย่างเงี้ยแกก็ถือ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปทันทีครับพร้อมกับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ตำรวจสภ.นิคมคำสร้อยไปที่วัดหนองกระโซ่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยปรากฏว่าเจอแก่อยู่ในสภาพเมาเลย
เจอไหม อ๋อ โอ๊ย
เจอปืนด้วยนะครับไทยประดิษฐ์1กระบอก ก็เลยเชิญตัวเข้าไปพบกับเจ้าคณะอำเภอ สึกครับ นอกจากนี้ไม่ได้เจอปืนอย่างเดียวหน้ากุฏิเหล้าขาว3ขวด
โอ้โฮ
กับแก้มด้วย
อืม
สึกทันทีครับแล้วก็เจอปืนเนี่ย1กระบอกแต่ก่อนหน้านี้เคยคุยวัวไว้ว่ามี3กระบอกแต่เจอกระบอกเดียวนะครับ
อืม
แล้ว ไม่ได้เป็นพระอยู่ที่วัดนี้ด้วยเป็นพระมาจากวัดอื่นมาขออาศัยอยู่ได้แค่2วันเองแล้วก็ไปก่อเรื่องวุ่นวายเข้าอันนี้สภาพหลังจากสึกแล้ว
อ้าว
เตรียมตัวนำไปฝากขังนะครับนายทองพูนเพราะว่ามีความผิดตามพรบอาวุธปืนปืนไม่มีทะเบียน
อ๋อ
ไม่รู้จะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มหรือเปล่าไปขู่ชาวบ้านเขาแบบนั้น
อ้อ โอ้โฮ เนาะน่าจะมีข้อหาเพิ่มนะปืนไม่มีทะเบียนเนี่ย